จอมมารกับลูกศิษย์ตัวร้ายตอนที่ห้า เออ ทั้งสี่คนไม่เข้าใจอย่างสิ้นเชิง ได้แต่ ศิษย์เชื่อฟังคำสั่งของอาจารย์ ชั่วชีวิตนี้ของอาจารย์ ถ้าจะผิดก็ผิดตรงที่สอนให้พวกเจ้าบำเพ็ญ แต่ไม่ได้สอนวิธีการเป็นมนุษย์ อาจารย์เองก็มีความผิดที่ทำให้พวกเจ้ากลายเป็นจอมวายร้ายอกตัญญูเช่นนี้ รุ่ยมู่เซิง หมิงซื่ออิน ขอรับ ม่านพลังป้องกันจินถิงซานแตกไปแล้ว อาจารย์จะลงโทษให้พวกเจ้าเฝ้าจินถิงซานฟื้นฟูม่านพลัง ห้ามออกห่างแม้แต่ครึ่งก้าว ฟื้นฟูเสร็จเมื่อไหร่ อาจารย์ถึงจะละเว้นให้ จำกัดบริเวณก็เหมือนจำกัดเสรีภาพ ม่านพลังไม่ได้ซ่อมแซมเสร็จในระยะเวลาอันสั้น การลงโทษนี้นับว่าสมเหตุสมผลแล้ว เทียบกับการฆ่าพวกเขาแล้วดีกว่ากันเยอะ ศิษย์รับคำสั่ง เจาเย่ เจ้าคะ ศิษย์พี่สามและศิษย์พี่สี่ของเจ้าต้องอยู่บนภูเขา ดังนั้นอาจารย์ลงโทษให้เจ้าไปชดใช้บาปใช้กรรมข้างล่างมีความคิดเห็นอะไรไหม ชดใช้บาปหรือ ศิษย์รับบัญชาไม่กล้ามีความคิดเห็นเพียงแต่ว่า พูดมา ศิษย์ไม่ทราบว่าควรใช้บาปไหน เจ้าตัวแสบพวกนี้ ติดตามจีเทียนเต้ามาหลายปี ถูกจอมมารเฒ่าล้างสมองจนขุ่นคลั่ก สูญเสียความสามารถพื้นฐานในการตัดสินใจถูกผิดไปหมด ยวนเอ๋อ เจ้าลองพูดมาสิ อะไรคือความดี อะไรคือความชั่ว ทำคุณประโยชน์เป็นความดี ทำความเสียหายเป็นความชั่ว มิน่าล่ะ เจ้าสาม ลองว่ามา ทำความดีสะสมบุญเป็นความดี ฆ่าคนวางเพลิงปล้นทรัพย์เป็นความชั่ว เจ้าสี่ ทำเพื่อประเทศชาติประชาชนเป็นความดี ช่วยเหลือคนเลวเป็นความชั่ว คำตอบของพวกเขาเลื่อนลอยเสแสร้ง ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการ คนเราเกิดมาชาติหนึ่ง ไม่แน่ว่าจะได้ทำความดีสะสมบุญกุศล ทำเพื่อประเทศชาติราษฎร ไม่ขอสมปรารถนาทุกประการ ขอเพียงไม่ละอายต่อใจตน จู่ๆก็รู้สึกว่าอาจารย์ไม่เหมือนเมื่อก่อน เดือนก่อนอาจารย์ยังเคยบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้ามองแล้วไม่ลื่นตาก็ฆ่าทิ้งซะ แต่วันนี้กลับพูดจาน่าสับสน ไม่ละอายต่อใจตน ศิษย์เข้าใจแล้ว ศิษย์จะไปฆ่าไอ้พวกนั้นที่มันมาด่าว่าอาจารย์ให้หมด หือ หันฟับ พูดไปตั้งยืดยาวเปลืองน้ำลายเปล่าจริงๆ ช่างเถอะ เจ้าอยู่ต่อบนภูเขารับโทษด้วยกันก็แล้วกัน รับคำสั่ง ค่าภักดี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าภักดี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าภักดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคือความดีความชั่วคงแก้ไขตอนนี้ไม่ได้ แต่ความจงรักภักดีของพวกเขาต้องขึ้นไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมตตาอำนาจต้องมาด้วยกัน จากวันนี้ไปอาจารย์ไม่สนว่าเมื่อก่อนพวกเจ้าเคยทำอะไรไว้ ล้วนปล่อยผ่านไปได้ แต่หากต่อจากนี้ยังทำผิดซ้ำซาก ไม่จงรักภักดี ไม่เชื่อฟัง อาจารย์จะไม่ปล่อยไปโดยง่าย ศิษย์มิกล้า ค่าความภักดีบวกคนละห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเข้าสู่จินถิงซานแล้ว กลายเป็นสาวกของที่นี่ ข้าย่อมปกป้องพวกเจ้า ขอบคุณอาจารย์ ค่าภักดีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ฉีหยวนเอ๋อบวก สองเปอร์เซ็นต์ คำว่าปกป้องช่วยเพิ่มค่าความภักดีได้ไม่น้อย ตึง ทำภารกิจลงโทษศิษย์ตัวน้อยสำเร็จได้รับแต้มบุญหนึ่งร้อยแต้ม ไปได้แล้ว ศิษย์ขอลา ฟึบ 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 ไปโลด อกตัญญูไม่เชื่อฟังคำสั่ง แต่อาจารย์กลับทำแค่กักบริเวณไว้ในจินถิงซาน ถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างน้อยก็ต้องโดนอัดจนเจ็บหนัก เลิกพูดได้แล้วรีบไปเถอะน่า แวบ หายไปแล้ว หน้าต่างสกิลเปิด พอผ่านการใช้การ์ดประสบการณ์สภาวะสูงสุดมา ถึงสำเหนียกได้ว่าร่างกายนี้มันอ่อนแอขนาดไหน มีแค่สองร้อยแต้มบุญ เอ๊ะ เมนูจับรางวัล กาชาปองชัดๆ ตึง การจับฉลากรางวัลทุกครั้งเสียแต้มบุญห้าสิบแต้ม หากจับรางวัลล้มเหลว จะได้รับแต้มหนึ่งโชค หนึ่งแต้มโชค น่าเลือดขนาดนี้ ร้านค้าเปิด โลกุตกายก็มีขายเหรอ โลกุตกายเป็นหนึ่งในกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของผู้ฝึกตน เมื่อผู้ฝึกตนบำเพ็ญได้ถึงจุดหนึ่ง จิตจะควบรวมเป็นร่างโลกุตกายขนาดมหึมา ยิ่งผู้ฝึกตนแข็งแกร่งเท่าไหร่ โลกุตกายก็แข็งแกร่งเท่านั้น โลกุตกายระดับต้น ไทเก๊กแรกแย้ม ขายสามร้อยแต้มบุญ ทวิฤทธิ์แปลงชีวา หนึ่งพันแต้มบุญ หมื่นอุทกอาชญา ราคา เครื่องหมายคำถามไม่แสดงราคานี่หมายความว่าอย่างไรเนี่ย จอมมารเฒ่าที่แข็งแกร่งอย่างจีเทียนเต้า ยังเป็นไปได้แค่ร้อยวิบัติถ้ำโลกันแปดใบ มีร่องรอยที่จะบันทึกเก้าใบ จะบรรลุเก้าใบ แต่ยังห่างจากการหมุนวนหนึ่งพันโลกาอีกมาก หมื่นอุทกอาชญา เป็นโลกุตกายที่มีแค่ในตำนาน ช่างเถอะ อย่าคิดไปไกลขนาดนั้นเลย ท้อใจเปล่าๆ จับฉลาก ตึง เริ่มการสุ่ม ตึง จับรางวัลครั้งนี้ หักแต้มบุญห้าสิบแต้ม ได้การ์ดย้อนกลับหนึ่งใบ จับฉลากต่อหรือไม่ ได้รางวัลเหรอ ไม่ใช่ขอบคุณที่อุดหนุน ว้าว สุดยอดไปเลย ยังเหลืออีกร้อยห้าสิบแต้มเก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ซื้อโลกุตกายเพิ่มระดับการบำเพ็ญ ขั้นตอนการบำเพ็ญต่อคือ ซุยถี่ระดับเก้า บรรลุคอขวดเข้าสู่ขั้นถงเสวียน ควบคุมการใช้โลกุตกายระดับต้น ระบบเสนอการซื้อขายหมายความว่าไม่มีคอขวดแล้ว ตรวจสอบภารกิจ ตึ้ง หน้าต่างภารกิจ ภารกิจใหม่ ภารกิจเสริมที่สาม สั่งสอนจูหงกัง อยู่ในระหว่างดำเนินการ ภารกิจเสริมที่สี่ ขจัดความชั่วร้าย เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ อยู่ในระหว่างดำเนินการ สั่งสอนลูกศิษย์คนที่แปด หมายความว่าต้องไปตามหาเขาจากตบะของเราตอนนี้ น่าจะเป็นผลร้ายมากกว่าดี ใช้แผนระยะยาวดีกว่า เจ้าสามคนนั่น ต่อให้ไม่จำกัดบริเวณ พาไปด้วยมีแต่จะเป็นหายนะ กระดาษห่อไฟไม่อยู่ มีแค่เสี่ยวหยวนเอ๋อที่เชื่อถือได้ ตบะของเสี่ยวหยวนเอ๋อคือเซิ่นเถิง ค่าความภักดีสูงที่สุด อย่าอายุน้อยที่สุด พานางไปด้วยเหมาะสมที่สุด ระหว่างทางจะได้สอนหลักธรรมให้ด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว อะ เสี่ยวหยวนเอ๋อเหยียบนกตายไปแล้วตอนนี้ ยังมีการ์ดย้อนกลับอีกใบ ใช้หมดแล้วค่อยว่ากัน กลับหอหมอเทียนก่อน ถ้ำภูเขาเมืองหู ได้ความว่ายังไงบ้าง ข้าน้อยส่งคนบินขึ้นไปดูที่จินถิงซาน การศึกดุเดือด พวกเราไม่กล้าเข้าใกล้ แต่มีผู้บำเพ็ญบอกว่า ได้เห็นโลกุตกายกับตาตัวเอง โลกุตกายเหรอ ประเภทไหนล่ะ โลกุตกายนั้นสูงสิบจั้ง กว้างสองจั้ง รัศมีสีทอง ฐานเป็นดอกบัวสีทองแปดใบ โอ้ สำลักเลย ใช่อาจารย์จริงๆด้วย ทำยังไงดี ทำยังไงดี